ฉันเริ่มจะใจหายเมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจแตกสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจา สักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตายรู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่เธอคง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนเธอต้องไป
v เจ็ด ปั๋มครับ เชิญคุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับปั๋ม
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยผิดหวังกับเสียงร้องของปั๋มนะครับ นะครับ ในเรื่องของเทคนิคการร้องเช่นเดิมนะ เราเราพูดกันในเรื่องขั้น advance สำหรับสำหรับน้องปั๋มเนี่ยเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นนักร้องนะครับ เออจุดที่ร้องเพลงเนี่ยพี่อยากจะลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าหนึ่งในเรื่องของการแบ่งคำ groove คำเรายังรู้สึกว่าหนืดยืดไปนะครับ เอ่อซึ่งถ้าเราสามารถ groove มันจะทำให้ฟังสมัยใหม่ฟังสมัยใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อันนี้มันมีช่วงเพี้ยนๆอยู่ด้วยนะครับตรงช่วงท่อนฮุกแรกอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเดินลงบันไดมาซึ่งพี่ไม่เห็นด้วยกับการที่ มาเดินลงบันไดในช่วงฮุกซึ่งเป็นช่วงสำคัญมาก พี่ว่ามันน่าจะไปเดินตอนที่เป็นอาจจะเป็น verse สองหรืออะไรเงี้ยดีกว่านะครับแล้วก็ เสียงร้องวันนี้พี่ว่าแข็งไปหน่อยมันยังมีเรื่องของ dynamic มีเรื่องของของเสียงลมเสียงอะไรที่ได้ใช้เยอะเลยบางทีเราอาจจะไม่เข้าถึงอารมณ์มากพอสายตาแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถือว่าเป็น ตัวแม่ทีเดียวในในซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากเห็นการพัฒนาไปมากกว่านี้ครับโชคดีครับปั๋ม
ขอบคุณค่ะ
พี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องปั๋มครับ
สวัสดีค่ะ
อยากหยุดเวลาแม้อยากจะหยุดเวลาแล้วก็ฟังน้องปั๋มร้องเพลงต่อไปเลยนะครับ น้องปั๋มเป็นคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงดีอยู่แล้วนะครับเสียงเพราะมากวันนี้ทำได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การร้องหายใจกรุ๊ปของคำนะครับเป็นไปตามที่พี่คาดไว้เลยนะครับมีอยู่ที่เดียวครับตอนฮุกแรกอย่างที่พี่ไก่บอกอันนั้นคงคงเพี้ยนไปนิดกลัวตกบันไดนะครับกระโปรงอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับเลยต้องระวังตัวด้วยวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยครับขอให้เก่งขึ้นกว่านี้ต่อไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
ผมอยากจะเสริมที่พี่ไก่พูดนะครับ คือว่าการที่จะลด เสียงที่มันกระด้างลงไปเนี่ยคือเวลาน้องปั๋มเนี่ยมันจะมีเสียงที่เขาเรียกว่า resonance ถ้าถ้าไม่เข้าใจนะครับเสียง resonance มันจะเป็นเสียงที่ก้องๆอยู่ใน อยู่ในโพรงปากเนี่ยช่วงปากตรงนี้นะเพดานที่มันกระทบเพดาน เวลาที่เราตะเบงมันออกมาแรงๆชัดๆเนี่ยบางทีมันจะทำให้เพี้ยน วิธีการก็คือว่าเราจะต้องขยับไมค์นิดหนึ่งคือคนเวลาเขาร้องเพลงใช้เสียง resonance เนี่ยเขาจะขยับไมค์ คือ ไมค์อยู่ห่างแค่ไหนมันก็จะได้ยินได้ดังนะฮะเมื่อสักครู่ผมเข้าใจว่าถ้าเกณฑ์ตรง พี เอ เนี่ยก็อาจจะเกือบแดงได้ มันจะมีบางคำ นะฮะเพราะฉะนั้นไมค์ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่กับที่เสมอไปเราขยับได้มันจะทำให้เรารู้จะทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์มากกว่านี้ ประเด็นก็คงจะอยู่ที่ว่าร้องยังไงให้มันฟังผ่อนคลายฟังดูแล้วเวลาเราร้องเสียงสูงๆดังๆไม่หนวกหู นอกนั้นดีหมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ปั๋ม โหวต วี เจ็ด ครับ